คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงเหมือนเดิมนะ ก่อนจะดูกัน ก็ย้ำกันอีกครั้งนะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะ จากเมื่อวานจะเห็นว่าลุงไม่บันเทิงเลยนะ โอ้โห มาอะไรกันขนาดนั้นว่าโอ้ไม่น่าไปลองเลยนะ เกมล่าสุดเมื่อวานนะ เอาเป็นว่าไม่จำชื่อมันแล้วกันนะ ขอลืมไปเลยนะกัน เต็มเต็มเลยเมื่อวาน เต็งมากนะ มา เช้าวันนี้ขอเล่นเกมสายปั่นหน่อยละกันกับเกมแม่มังกรภาคสองของ พี จี นะ เอาที่มันสบายหัวสบายตาลุงมั่งแล้วกัน เจ็บมาเยอะละเมื่อวาน วันนี้ขอสบายสบายหน่อยแล้วกัน กับทุน หนึ่งหมื่น บาทเช้านี้นะ ขอขยับเลยที่เบ็ดห้าสิบไปก่อน ห้าสิบผล โอ้ยทรมานเมื่อวานถ้าใครได้ดูคงจะเห็นว่าพยายามเต็มที่แล้วนะเว้ย โอ้โห แต่ยังไงก็ไม่เข้าเว้ย มา วันนี้วันใหม่ละ ลืม มาเริ่มต้นกันใหม่ ปั๊บ เกมแม่มังกรนั้นเป็นเกมสายปั่นของ พี จี ซึ่งคำนวณอะ รู้สึกจะติดกันห้าตัว เอ้ย สี่ตัว สี่ตัวแม่ง พูดปุ๊บมึงบูลลี่กูเลยนะ มึงมาสี่ตัวคำนวณให้เห็นเลย ไปกันยาวๆ ถ้าอยากรวยอยากไวอยากชนะนะ เกมนี้แม่งลุ้นตัวสีฟ้าให้มาไวเหอะ ถ้ามังกรสีฟ้ามาไวนะก็เรียบร้อยนะ ตอนนี้สะสมเกรดไปก่อน มาดูอะไรสนุกสนุกกันในกลุ่มดีกว่า เช้านี้มีคนคุยอะไรกันบ้างนะ เช้านี้เช้านี้จะเห็นว่าสมาชิกในกลุ่มหน้าตากลุ่มจะประมาณนี้นะ พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ใครได้ใครเสียใครชนะใครอะไรก็จะมาบอกมากล่าวกัน อยากจะตรงอยากจะตามไม่มีเพื่อนคุยตอนเช้าก็จะตามจากในกลุ่มได้คอมเมนต์แรกเลยใต้คลิปปักไว้ให้ มา ลุ้นกันดีกว่าว่าจะเห็นสีฟ้าไหม อ่าลุงผิดหนึ่งอย่าง เดี๋ยวขอเลื่อนตารางจอแป๊บหนึ่งบับ ย่อมาหน่อย เออ มันต้องเป็นจอนี้ดิจะได้เห็นกันเต็มๆ ไปอยู่ตั้งนานจ้างตั้งจอผิดอยู่ อุ๊ย มังกรสีฟ้ากูน่าจะมาแล้วแหละ ปั๊บ เออ สีฟ้ามาจนได้ มาไวก็บันเทิงอะดิแบบนี้ มาไวบันเทิง มาไวบันเทิง ปั๊บ สีแดง สีฟ้ามาสีแดงต่อเลย เอ้ย อาจจะเห็นแม่มันไวเว้ย อาจจะเห็นตัวแม่ไวเว้ย ปึ๊บ สีแดงวางตำแหน่งดีๆ เอาแม่มันออกมา เอาแม่มันออกมาได้ไหม ยัง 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 ยังไม่ออก แม่ ไม่ถึงกับตัวแม่เว้ย เออ ไม่ถึงตัวแม่ ไม่ถึงตัวแม่ หนึ่งพันกับสี่สิบห้าบาท เออ กะเดิมป่าเดิมมา ขอป่าเดิมสวยๆมั่งเหรอวะ เมื่อวานเกมชื่ออะไรวะลุงจำไม่ได้แต่เป็นพวกหมาหมาคิงคองอะไรสักอย่าง เออเจ็บปวดรวดร้าว เหมือนจะดีนะตอนแรกเล่นไปเล่นมาโอ้โหแตกกูหมดเลย จริงๆถ้ามีสตรงสติเล่นหน่อยลุงว่าน่าจะโอเคนะ แต่ เมื่อวานครั้งแรกเลยเอ้ยลุ้นสีฟ้าก่อนไอ้ยาสีฟ้าไม่ถึง เอ้ยแอบลุ้น ไอ้แดงเต็มเต็ม เกมนี้ไม่มีตัวคงตัวคูณนะ ไอ้แม่มันออกทุกอย่างบันเทิงบอกเลยถ้าถึงแม่มันนะ แต่ลุงเคยเจอเว้ยแม่มาก็จริงมารอบเดียวแม่งไปเลยนะไม่มีคำนวณเหี้ยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงเว้ย ทางเข้าไปลงต่อทางเข้าไปลงต่ออีกสามตัวเออสีฟ้ามาบ่อยเว้ยรอบนี้ สีฟ้ามาบ่อยบันเทิงบันเทิงไหมปั๊บอ่าสี่สิบสามอีกนิดนึง อีกนิดนึงสู้เว้ย ดูดิอีกเจ็ดตัวแม่งไม่ถึง เอาไปไปมามามันเหมือนกันเว้ยเบ็ดห้าสิบคำนวณใช้ได้นะไม่ถึงกับขี้ริ้วขี้เลนะเดี๋ยวลุงขอกระโดดเบ็ดร้อยสักสามสิบหมุน แม่งพอกูกระโดดทีไรมึงไม่ค่อยมีคำนวณว่ะแต่ว่าเอาเอาเจ็ดสิบก่อนเจ็ดสิบก่อน ไม่กล้ากระโดดว่ะ กลัวกระโดดแล้วแม่งเดี๋ยวไม่มาอีก วันนี้ขอเบาๆหัวหน่อยแม่งพาทุนพากำไรกลับมามั่งเหอะ ปั๊บอ้าสีเขียวอีกแล้ว กระทืบให้มันสวยๆสีฟ้าไปต่อวิ ยี่สิบสาม แหม วันนี้เดี๋ยวจะหาเกมใหม่ๆเล่นสักค่ายหนึ่งอีกเออเอาดิรู้สึกว่าพอเล่นเกมใหม่มันก็เพิ่มสีสันดีนะแต่ขอใช้ทุนไม่เยอะละ เกมไหนที่เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเอาเบาๆกันดีกว่า เรียกง่ายๆว่า เกมเปิดตัวกันครั้งแรกดีกว่าอย่าใช้ทุนเยอะเลยแต่เมื่อวานกูก็อุตรินะใช้ทุนเยอะ ครั้งแรกแม่งใช้ทุนเยอะแล้วมันคาใจไง พอไปซ้ำเป็นไงล่ะไม่คาใจเลยเฮียคาตัวหมดตัวเลยกู ปาบ ดีที่กูไม่ขึ้นเบ็ดร้อยดูการจ่ายดิเงียบชิบหาย ปาบเข้าไป สีเขียวกระทืบ เป็นใจมากอุ้ยดอกนี้สวยยี่สิบสองขาดเจ็ดตัวขาดเจ็ดตัวแม่งเอาให้ถึงเออเอาให้ถึงเออเออสีฟ้ามาอีกแล้ว สีฟ้ามาอีกแล้วโอ้โหเอาดิสะสมก่อน สะสมก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเออกินไปเรื่อยๆมึงมาแล้วสีแดงก็ต้องมาสีแดงก็ต้องมาขอถอนคำพูดด้วยที่บอกว่าทำไมไม่ขึ้น bet ร้อย bet ร้อยดีกว่าแล้วตอนนี้เยี่ยจ่ายดีใช่ไหม จ่ายดีจ่ายดีอีกเจ็ดตัวถึงไหมเจ็ดตัวถึงไหมเออแม่มาแล้วจ้า มาลุ้นกันว่าแม่งจะจ่ายเท่าไหร่นะอุ้ยบวกอยู่พันกว่าแม่งโอกาสโอกาสแตกสามสิบพันมีนะ โอกาสแตกมีอยู่นะ โอกาสแตกมีอยู่เอาดิไหลมาเรื่อยๆโอ้โหเต็มเต็มนั่นมังกรแดงตรงกลางอ่ะเห็นเลย ผางแดงฟ้าโอ้โหหายไปเป็นตับเลยอุ้ยไม่เห็นว่าไม่เห็นว่ามีไหมนั่นไงล่ะโอ้โหแปดร้อยสี่สิบ ไอ้เหี้ยบทไวมึงก็ไวเกิน โอ้ยอีแม่เอ้ยอีแม่แทนที่จะมาแบบนานๆหน่อยอีแม่กูแป๊บเดียวไปซะละ ดีว่ากินระหว่างทางมาเยอะหน่อยนะ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท อะเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน กำไรนิดๆหน่อยๆสะสมไปลูก มาดีไว้แต่ถ้าเกิดเล่นเกมแรกๆอะนะสายปั่นอะใครใครที่เล่นสายปั่นเหมือนลุงนะบอกไว้หนึ่งอย่างนะมึงไม่ต้องรีบกดเทอร์โบหรอก เทอร์โบไปก็มีแต่วูบกับวูบนะ ไป ขยับขึ้น bet ร้อยนะสามสิบหมุนกำไรเราตอนนี้อยู่ สองพัน บาทนะถือว่าไม่ค่อยมีอัตราการเสี่ยงเท่าไหร่นะไปได้สามสิบหมุนไป อ่ะลุ้นกันอีก อีกสักรอบไหมแม่อีกสักรอบไหมแม่เขียวมาไว เขียวมาไวนั่นเขียวไปต่อเขียวไปต่อสีฟ้าถึงไหม นั่นกระทืบให้มันสวยๆลูกกระทืบลงมา แหมนะ ตำแหน่งเรียงดีแล้วเหลือแต่คำนวณอย่างเดียว พอบวกกำไรมันนิดๆหน่อยๆกูสบายใจนะแต่ตอนนี้เหมือนกับแม่งเอาของกูกลับ เอ้ยเอาหน่อย ไอ้ยะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจาก สองพัน ลงมาเหลือแปดร้อย มึงจะไม่มีสักไม้จริงๆเหรอวะเนี่ยเออลงมา เหลืองเหลืองลงมาตาแดงแดงตาแดงแดงจะไว้ใจ ยี่สิบกระทืบสวยสวยแม่มังกรซ้ายมือติดอยู่ซ้ายมือติดอยู่ มาไวไปไวอ่ะ เหี้ยสีฟ้ายังไม่ทันได้ขยับเลย ปั๊บลงมา มาลงมา ไม่ถึงว่ะ เยี่ยเบ็ดร้อยจะไม่มีสีฟ้าเลยวะ เออลงมา ทำไมวะสีฟ้าไม่ออกเลยว่ะ สองพันลงมาเหลือห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทแม่งเล่นเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ขอขึ้นหนึ่งครั้งร้อยยี่สิบ สิบหมุนพอสิบหมุนพอ ปั๊บ แม่งร้อยไม่มาขอดูร้อยยี่สิ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปสองร้อยนะเหี้ยพอกดทีหนึ่งมันเป็นร้อยยี่ก็จอดร้อยยี่ก็ได้เว้ย คือแค่อยากขยับปรับเบ็ดเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากเลย อือหือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เลย กลับมาเป็นทุนหนึ่งหมื่นเลยตอนนี้ค้างลงมา เอามาหน่อยเออสีเขียวมา มึงกระทืบให้มันเป็นใจมั่งเดี๋ยววะ เออเอานิดนิดหน่อยหน่อยนับก่อนแหม ไม่ออกเลยสีฟ้ากู โอ้ยอยากได้สีฟ้าทำไมสีฟ้ากูหายากจังเลยวะ ขยับอีกหนึ่งเบ็ดเฮ้ยคราวนี้สองร้อยจริงเว้ยไปสิบหมุนต่อ หมุนเริ่มน้อยนะเบ็ดมันเริ่มสูงไง คำนวณลงมา ได้รอบเดียว เอาลงมา ลงมา ลงมาสีเขียวมารอแล้ว ทางสะสมก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบไปสะสมก่อนสะสมก่อนตัวเดียว ตัวเดียวเออสีฟ้ามารอเบ็ดสองร้อยเบ็ดสองร้อยสีฟ้ามารอเขียวไม่ติด กระทืบกระทืบสีฟ้าไปต่อนั่นสีฟ้าไปต่อสะสมก่อน สะสมก่อนอย่าเพิ่งรีบสะสมไปก่อนอย่าเพิ่งรีบ เออสีแดงมารออุ้ยแม่มาเบ็ดสองร้อยบันเทิงแล้วกูเขียวไปต่อเขียวไปต่อสะสมก่อน สะสมไปไม่พลาดเห็นแม่มันแน่นอนรอบนี้โอ้โหกูกำไรแล้วชัวร์ชัวร์กำไรชัวร์ดอกนี้กำไรมาชัวร์ไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้วดอกนี้สี่พันหกผางเออ มาต่ออย่าเพิ่งรีบแม่อย่าเพิ่งมาแม่แม่มาไวเว้ยเฮ้ยเอาของเมื่อวานที่กูเสียไปกลับมาให้หน่อยอีตาแม่ ปึ๊บ พ่นไปลูกตัวถูกออกให้หมด ผางเออเอาดีพันสองดอกนี้อุ้ยมาต่อสีแดงตรงกลางเห็นเห็นแดงตรงกลางหูยมาเต็มเต็ม ไม่เห็นว่าไม่เห็นว่าไม่เห็นดอกนี้ไม่เห็นแต่ยังมีคำนวณอยู่ โอ้โหดวงตาตรงกลางติดมาเลยลูกดวงตาตรงกลางสีฟ้าข้างล่างติดมาต่อสีฟ้าข้างล่างมาต่อนั่นทางเข้าไปเออเท่าไหร่แล้ววะเก้าโอ้โห เอ้ยวันนี้กูชนะแล้วเว้ยเอากลับมามั่งเว้ยหนึ่งหมื่น แปดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่มึงไม่ต้องกลับมาหมื่น ไม่ต้องกลับมาหมื่นเอากำไรกลับมา เก้าพันหนึ่งร้อย ประเดิมเกมแรกเป็นกำไรคือพอใจแล้ว โอ้โหมามั่งไว้อีกห้าหมุนผาง ผางไหมขออีกชุดขออีกชุดแม่งมาถูกจังหวะเลยแม่มันมาเบ็ดสองร้อยนะ เจ็ดพันสองร้อยประเดิมเกมแรกแบบนี้ โล่งหูโล่งตาหน่อยนะ สองร้อยสองร้อยสองร้อย อ่ะได้หมุนหนึ่งไป ผางเออลงมา แม่นะร้อยกว่าเอาขยับจบให้หมดซะหนึ่งร้อยออกกำไร เจ็ดพัน บาทนะเช้านี้ถือว่าขอประเดิมเกมแรก เจ็ดพัน บาทนะรอ lucky time ตอนนี้เวลาก็เก้าโมงกับเก้านาทีเดี๋ยวลุงขอรอ lucky time เลยแล้วกันส่วนกำไรกับทุนจะถอนออกยังไงเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนได้ยังไงกดติดตามไม่ได้เลยนะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปรอเกมต่อไปช่วง lucky time นะใน ช่องลุงพาเพลิน วี สี่ นะโอเคเดี๋ยวเจอกันจ้ะไปละบ๊ายบาย